ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมะสะกิดใจ พื้นที่แห่งแสงสว่าง ที่เราจะร่วมกันเปิดประตูใจ เพื่อรับพลังบริสุทธิ์จากจักรวาลอันไร้ขอบเขต คืนนี้ ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน น้อมจิตให้สงบ น้อมใจให้เบา ตั้งสติให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะตั้งใจมาสวด หรือเพียงแค่เปิดฟังเสียงแห่งพลังนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกคลื่นเสียง ทุกถ้อยคำ คือพลังแห่งการชำระกรรม การสะเดาะเคราะห์ และการเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ พลังเสียงนี้จะค่อยๆซึมเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ชะล้างพลังลบ ความเหนื่อย ความทุกข์ ความผิดพลาดในอดีต ให้หลุดลอยออกไปกับลมหายใจแห่งจักรวาล คืนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ฟัง แล้วปล่อยให้เสียงนี้ทำงานแทนจิตของคุณ ปล่อยใจให้เบา ปล่อยกายให้คลาย และปล่อยทุกความกังวล คืนกลับสู่จักรวาล เมื่อคุณพร้อม เราจะเริ่มต้นบทสวดแห่งการปลดปล่อย เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลอันบริสุทธิ์ และคืนความสว่างให้กับหัวใจของคุณอีกครั้ง
สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชฌาโหนตุ สัพเพสัตตา อนีฆาโหนตุ สัพเพสัตตา สุขี อัตตานังปริหารันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขปราศจากเวรภัย พลังจักรวาลเอ๋ย ขอให้แสงบริสุทธิ์ของเธอ จงชำระความเศร้าในหัวใจฉัน ขอให้ความกังวลที่เคยเกาะแน่น จงสลายไปดังหมอกที่ละลายยามรุ่งอรุณ คืนนี้ ฉันขอคืนทุกความเจ็บปวดให้จักรวาล ขอปล่อยทุกพันธนาการ ความผิดพลาดและความกลัวทั้งปวง ให้ละลายสู่ความว่างบริสุทธิ์ ขอให้ใจฉันเบาเหมือนขนนกในลมแห่งพรหมโลก ขอให้ดวงจิตฉันสว่าง เหมือนดวงดาวที่เพิ่งได้พักจากราตรีอันยาวนาน เพราะในความว่างนี้เอง ฉันจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในแสงแห่งสติและความเมตตาที่จักรวาลมอบให้
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอแสงแห่งพระธรรม จงเป็นพลังใหม่ในชีวิตฉัน ขอให้ใจของฉันกลับมาเป็นดั่งแสงทองแห่งปัญญา ส่องทางให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขอให้ฉันเป็นผู้รู้ ผู้เห็น และผู้ให้อภัย ให้ทุกสิ่งที่ผ่านมามีค่า และกลายเป็นครูในเส้นทางชีวิต ณ เวลานี้ ฉันกำลังเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล พลังที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ทุกหยาดแสงที่สัมผัสตัวฉัน คือพลังแห่งความสุข ความสงบ และความมั่งคั่งใหม่ ฉันไม่ขาดแคลนสิ่งใดอีกต่อไป ฉันคือส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลคือส่วนหนึ่งของฉัน
ขอขอบคุณ ทุกดวงจิต ที่ได้ร่วมเดินทางในค่ำคืนนี้ ผ่านบทสวดแห่งจักรวาล ผ่านแสงแห่งการปลดปล่อย และผ่านความเงียบที่ชำระใจ ขอให้ผลแห่งการสวดครั้งนี้ จงส่งแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญไปทั่วสรรพชีวิต ให้ผู้ฟังทุกท่านได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเศร้า และพลังเก่าที่เหนี่ยวรั้งไว้ ขอให้ใจของคุณกลับมาสว่างใสดุจดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำ ให้แสงเมตตาในหัวใจคุณเป็นประทีปนำทางทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คืนนี้ ขอให้คุณได้นอนหลับอย่างสงบในอ้อมกอดของพลังจักรวาล ให้ทุกลมหายใจกลายเป็นแสงแห่งบุญที่ฟื้นคืนพลังชีวิตและศรัทธาในรุ่งอรุณใหม่ และหากคุณรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบนี้ ขอเชิญกลับมาที่ช่องธรรมะสะกิดใจอีกครั้ง เพื่อร่วมสร้างแรงบุญ แรงศรัทธา และพลังแห่งความสุขในทุกๆวัน ขอแสงแห่งจักรวาล จงปกป้องคุณในทุกลมหายใจ ให้ชีวิตคุณเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ และให้ทุกคำอธิษฐานจงสำเร็จด้วยพลังแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ สาธุ ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข ขอให้ทุกดวงจิตเป็นอิสระ และขอให้พลังจักรวาลสถิตอยู่กับคุณ ตราบนานเท่านาน
ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมะสะกิดใจ พื้นที่แห่งแสงสว่าง ที่เราจะร่วมกันเปิดประตูใจ เพื่อรับพลังบริสุทธิ์จากจักรวาลอันไร้ขอบเขต คืนนี้ ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน น้อมจิตให้สงบ น้อมใจให้เบา ตั้งสติ ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะตั้งใจมาสวด หรือเพียงแค่เปิดฟังเสียงแห่งพลังนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า ทุกคลื่นเสียง ทุกถ้อยคำ คือพลังแห่งการชำระกรรม การสะเดาะเคราะห์ และการเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ พลังเสียงนี้ จะค่อยๆซึมเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ชะล้างพลังลบ ความเหนื่อย ความทุกข์ ความผิดพลาดในอดีต ให้หลุดลอยออกไปกับลมหายใจแห่งจักรวาล คืนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ฟัง แล้วปล่อยให้เสียงนี้ ทำงานแทนจิตของคุณ ปล่อยใจให้เบา ปล่อยกายให้คลาย และปล่อยทุกความกังวล คืนกลับสู่จักรวาล เมื่อคุณพร้อม เราจะเริ่มต้นบทสวดแห่งการปลดปล่อย เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลอันบริสุทธิ์ และคืนความสว่างให้กับหัวใจของคุณอีกครั้ง
สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตา อนีฆาโหนตุ สัพเพสัตตา สุขี อัตตานังปริหารันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขปราศจากเวรภัย พลังจักรวาลเอ๋ย ขอให้แสงบริสุทธิ์ของเธอ จงชำระความเศร้าในหัวใจฉัน ขอให้ความกังวลที่เคยเกาะแน่น จงสลายไปดังหมอกที่ละลายยามรุ่งอรุณ คืนนี้ ฉันขอคืนทุกความเจ็บปวดให้จักรวาล ขอปล่อยทุกพันธนาการ ความผิดพลาดและความกลัวทั้งปวง ให้ละลายสู่ความว่างบริสุทธิ์ ขอให้ใจฉันเบาเหมือนขนนกในลมแห่งพรหมโลก ขอให้ดวงจิตฉันสว่าง เหมือนดวงดาวที่เพิ่งได้พักจากราตรีอันยาวนาน เพราะในความว่างนี้เอง ฉันจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในแสงแห่งสติและความเมตตาที่จักรวาลมอบให้
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอแสงแห่งพระธรรม จงเป็นพลังใหม่ในชีวิตฉัน ขอให้ใจของฉันกลับมาเป็นดั่งแสงทองแห่งปัญญา ส่องทางให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ขอให้ฉันเป็นผู้รู้ ผู้เห็น และผู้ให้อภัย ให้ทุกสิ่งที่ผ่านมามีค่าและกลายเป็นครูในเส้นทางชีวิต ณ เวลานี้ ฉันกำลังเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล พลังที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ทุกหยาดแสงที่สัมผัสตัวฉัน คือพลังแห่งความสุข ความสงบ และความมั่งคั่งใหม่ ฉันไม่ขาดแคลนสิ่งใดอีกต่อไป ฉันคือส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลคือส่วนหนึ่งของฉัน
ขอขอบคุณ ทุกดวงจิต ที่ได้ร่วมเดินทางในค่ำคืนนี้ ผ่านบทสวดแห่งจักรวาล ผ่านแสงแห่งการปลดปล่อย และผ่านความเงียบที่ชำระใจ ขอให้ผลแห่งการสวดครั้งนี้ จงส่งแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญไปทั่วสรรพชีวิต ให้ผู้ฟังทุกท่านได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเศร้า และพลังเก่าที่เหนี่ยวรั้งไว้ ขอให้ใจของคุณกลับมาสว่างใสดุจดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำ ให้แสงเมตตาในหัวใจคุณเป็นประทีปนำทางทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คืนนี้ ขอให้คุณได้นอนหลับอย่างสงบในอ้อมกอดของพลังจักรวาล ให้ทุกลมหายใจกลายเป็นแสงแห่งบุญที่ฟื้นคืนพลังชีวิตและศรัทธาในรุ่งอรุณใหม่ และหากคุณรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบนี้ ขอเชิญกลับมาที่ช่องธรรมะสะกิดใจอีกครั้ง เพื่อร่วมสร้างแรงบุญ แรงศรัทธา และพลังแห่งความสุขในทุกๆวัน
ขอแสงแห่งจักรวาล จงปกป้องคุณในทุกลมหายใจ ให้ชีวิตคุณเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ และให้ทุกคำอธิษฐานจงสำเร็จด้วยพลังแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ สาธุ ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข ขอให้ทุกดวงจิตเป็นอิสระ และขอให้พลังจักรวาลสถิตอยู่กับคุณ ตราบนานเท่านาน